เผยเคล็ดลับหน้าเด็กค่ะ วันนี้ครูชี่จะมาให้ดูนะคะว่าก่อนแต่งหน้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ผิวพรรณจะเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆคนมาถามค่ะครูชี่ใช้อะไรทำไมหน้า ดูแบบว่าดีนะคะ ดูชุ่มชื้นนี่เลยค่ะ การที่ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะครูชี่ใช้ตัวนี้ค่ะ ไปซื้อได้ที่ร้านค้าที่เขาขายสินค้าญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็คือเขาเรียกว่า Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งจะช่วยใน ให้ผิวหน้าชุ่มชื้น ก่อนที่เราลงโทนเนอร์นะคะ เราก็ลงตัวนี้ค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ มันไม่มันนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับซีรั่มอะค่ะ ซีรั่ม ให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ก็ลงทั่วหน้าเลยนะคะ ให้ดูครึ่งหน้าก่อน เห็นไหมคะ หน้าก็จะดูชุ่มชื้น แล้วเวลาเราแต่งหน้าค่ะ ก็จะใสนะคะ แล้วต่อมาเราก็ลงโลชั่นลงอะไรของเราไปใช่ไหมคะ ทีนี้มีตัวหนึ่งที่ครูซีแนะนำมากเลยก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่ง นำเข้ามาจากเกาหลีเลยนะคะ ที่ เกาหลีเท่านั้นถึงจะมี เป็น face whitening นะคะ ก่อนแต่งหน้าค่ะ หรือว่าวันที่เราไม่แต่งหน้าก็สามารถทาได้นะคะ มันจะเป็นเนื้อน้ำนมอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ มันไม่มีสีนะคะ แต่ว่าพอทาแล้วอะ จะทำให้หน้าเราอะค่ะ หน้าเราดูแบบว่าแวววาวนะคะ แล้วก็ดูเรียบเนียน เห็นไหมคะ นะคะ แล้วอันเนี้ยที่ไต้หวันนะคะ หรือเกาหลีนะ เขาจะเรียกกันว่า naked makeup นะคะ ก็คือคนเกาหลีคนไต้หวันนะคะ เขาจะชอบ เน้น สภาพของผิวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทาเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่า เรากำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ แต่งหน้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร หลัวจวง naked makeup ก็คือแต่งหน้าเหมือนกับไม่ได้แต่งหน้า มันจะเป็นครีมเบาบางนะคะ ไม่มีกลิ่น มันจะออกมาคล้ายๆน้ำนม เห็นไหมคะ ทาแล้วหน้าก็จะ วาวๆนะคะ ลองดูข้างนี้ แตกต่างกันไหมคะ ลองดูสองข้างนะ ครีมน้ำนมนี้นะคะ Face Whitening ค่ะ ก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวใช้ได้หมดดีมากๆเลยนะคะ นี่ ครีมเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆเนื้อโลชั่น แต่ว่าเป็นเนื้อโลชั่นที่บางเบามาก นะคะ แล้วก็ ทาแล้วก็ติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่า close up ก็จะเห็นว่ามือขวาของครูเชอรี่ก็จะมีริ้วรอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีเส้นเลือดแต่ว่าพอทาเนี่ยมือซ้ายนะคะ ริ้วรอยก็จะจาง แล้วผิวก็จะดูแบบว่าฉ่ำวาวเหมือนกับ หน้าเด็กอะนะคะ แล้วหลอดนี้ใช้ได้นานมากครูเชอรี่ใช้นานมากๆเลยนะคะ ใช้แบบว่าหลายเดือนแล้วประมาณ 4-5 เดือนแล้วเขายังใช้ไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าหน้าเล็กนิดเดียวถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เวลาคุณออกไปข้างนอกนะคะ คุณโชว์หลังหรือโชว์ไหล่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทาบริเวณหลังกับไหล่ได้นะคะ เวลาคุณโชว์พื้นผิวค่ะ ก็ใช้ได้แล้วก็ ดูธรรมชาติด้วยนะคะ ดูไม่หลอกตาไม่เหมือนว่าคุณแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคนที่สนใจนะคะ หลอดนี้ค่ะ ราคาเพียง 580 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากที่จะมา เป็น influencer รีวิวสินค้านะคะ ก็จะมี เปอร์เซ็นต์ให้นะคะ affiliate marketing เป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ มาคุยหลังไมค์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้เคล็ดลับดีๆจากครูเชอรี่ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย